สวัสดีครับ ผม Hope DK ครับ ห่างหายกันไปนานครับ วันนี้ไม่ได้เจอกัน ก็จากคลิปที่แล้วก็น่าจะนานอยู่นะกว่าเราจะได้ออกทริปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ครับเราจะ ไปเที่ยวกันที่เพชรบูรณ์นะครับ น้ำหนาวนะครับ ซึ่งเส้นนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีรูท12หลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วครับ แต่ว่าวันนี้ แผนการของเราก็คือเราจะเดินทางจาก ชลบุรีนะครับ ผ่านเขาปักธงชัยแล้วก็ขึ้นทางชัยภูมินะครับแล้วก็จะไปถึงที่พักเราซึ่งเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ชื่อบ้านอคิณนะครับ ก็วันนี้มีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยก็มี สองคันก็จะมี CB 500X 1คัน แล้วก็ S 1000ตอนนี้เรากำลังรอ S 1000มา ที่จุดนัดหมายนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตี 4:30กว่าแล้วนะครับ ก็ เรื่อยๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
แนะนำตัวนะครับแนะนำตัวนะครับ
ครับ ชื่อ หวายครับ
ทำอะไรอยู่ครับหวาย
ครับ
<laughs> ก็เนี่ยครับเพื่อนร่วมทริปของเรานะครับ
ครับ
วันนี้พร้อมขนาดไหนครับ
พร้อมมากครับ
พร้อมที่จะโดนเชือดหรือยัง
เดี๋ยวมาเชือดกันเลยครับ
<laughs> ก็เนี่ยครับหวายนะครับ ก็วันนี้เอา 500X นะครับ มาจอยกับผมนะครับ ก็ นี่ถือว่าเป็นทริปแรกนะทริปแรกที่ออกต่างจังหวัดด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่
ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะไปลุยป่าอยู่แถวๆนี้ครับ
ใช่ ประมาณนั้น ป่าลุยดงกันเรื่อยเปื่อย
หาที่ดริปกาแฟไปเรื่อย ครับ วันนี้ของจริงครับเมียอนุญาตแล้วเราก็ไปกันได้
ไปกันได้ นานๆทีครับ
<laughs> ก็ เดี๋ยวรอดูครับติดตามนะครับ
ครับ
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว S 1000 Double R <laughs> เป็นไงครับ ความรู้สึกของเมียให้ออกทริปแรกวันนี้
ง่วงเลย
<laughs> โอเค
ไม่เคยตื่นตอนนี้เลย
อย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละเขาไม่ห่วงนอนกันหรอกเขาห่วงขี่รถเนอะ
นอนไม่หลับอะดิ
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึง ตัวเมืองโคราชนะครับ แอบร้อนนิดหน่อยก่อนจะถึงแดดเริ่มออกนะครับ ก็ ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวกันที่ร้านลาบ สมพิษนะครับร้านลาบป้าสมพิษนะครับ ก็ตามคำแนะนำของเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับ ว่ามีอะไรน่ากินบ้าง S1000เป็นไง S1000เป็นไงไหวไหมยังไหวไหม
เออตั้งตรงโอเคนะบอกเริ่มเข้าเมืองเนี่ยเริ่มมาแล้ว ข้อบาไหล
เฮ้ยเข้าเมืองมาแค่20 โลเองมั้งเนี่ย โอ้ย 500X ครับ 500X เป็นไง
สั้นๆครับหูสูบเลยบิดหูสูบเลย บิดหูสูบเลย
ดูแล้วเนี่ย คนทำเราช้าครับเนี่ย
ใช่ ผมสร้างคอนเทนต์
<laughs>
แว่นหายครับแว่นหล่น
เกือบหาไม่เจอนะครับ เส้นผมบางภูเขา
เมียตีตายเลย
<laughs> นี่ครับ เมนู โอ้นี่อะไรอ่ะ อันนี้ก้อย
ก้อย ก้อย
ก้อยคุกก้อยคุก ซุปหน่อไม้ นี่ต้มเนื้อครับ ต้มเนื้อขม เดี๋ยวเหลืออะไรนะ เหลืออะไรไม่มา
ลิ้นย่าง
ลิ้นย่างกับ
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ เดี๋ยว ไม่ต้องฟังเสียงครับ กินเลยแล้วกันหิวแล้ว จัดไป บายพวกเรา ลุย
ก้อย
ซวบหน่อยซวบก้อยหน่อย
พี่หลวงจงพี่หลวงจง จนถึง
อืม เออพี่หลวงจงอะไรประโยคอะไรของมึงนะ
วบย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 บกับพี่น้อง
อ่า
ยบยบเข้าไปหน่อย
แล้ว แกก็จะเรียก
ยบยบนี่แปลว่าอะไรยบยบ
เออนั่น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 
อย่างนี้
ยบยบกับพี่น้อง
ไป มาแล้วครับ ลิ้นย่างลิ้นย่าง นี่เสือ รสชาติจัดจ้าน ไปลุย
อ่ะยังถ่ายอยู่อีก
ขอถามความรู้สึก S1000 นะครับว่าขี่มาวันนี้เป็นยังไงครับ เดินทางมาระยะทาง 500 กว่ากิโลตื่นตั้งแต่ตี 3 <laughs> เป็นไงเหนื่อยไหม
ตื่นปุ๊บก็ลังเลเลย <laughs> ตีสาม
ลังเลว่า
คุณจะไปดีไม่ไปดีวะ
กูจะแคนเซิลดีไหม ทิ้งเพื่อนไปกัน2 คนดีไหมอย่างเงี้ย
มากูยังเลไม่หาย
โอ้ แล้ว CBX 500 เป็นไงครับ CBX 500 CB 500X ดีวะ
สนุกดีครับ 500x เดี๋ยวจะเป็น 1000x แล้วตอนนี้
วันนี้มีเมนูอะไรอ่ะ หมูกระทะ หมูกระทะของที่ทาง บ้านไร่อคิณนะครับสั่งกันไป1 ชุด กับผัดกะเพรา ง่ายๆ แต่ว่าเรากับข้าวไม่เตรียมนะเตรียมแต่น้ำมา
แต่มาถึงก็รู้สึกหายเหนื่อยจริงๆอย่างที่บอก
เฮ้ยบอกแล้วมาถึงแล้วมันก็แบบใช่ไหม เติมเต็มความรู้สึกนะการได้ขี่รถมาถึงจุดหมาย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เหนื่อยใหม่พี่
พรุ่งนี้ก็เหนื่อยใหม่วันนี้หายเหนื่อยแล้วเนี่ยขี่มาก็หายเหนื่อยแล้ว นี่เสร็จแล้วเหรอ โอ้โห นี่ครับเต็นท์ศูนย์อพยพ
ง่าย
ไม่ต้องเอาอะไรมาครับทุกอย่างมีให้เช่า นี่ ถุงลี้ภัยเลยเนี่ย โอ้โห ง่ายจริงเลยคนนี้ สาธุวันนี้ให้แม่งมีลมแรงๆหน่อยเถอะ ให้มีลมแรงๆเป่าให้กระจายเลย <laughs> เสร็จแล้วเหรอ โอ้โหนี่ครับ ช่างหวาย ยอดเลยอะ พร้อมกับเพื่อนตลอด ส่วนของผมครับอยู่นู่น <laughs> ยังไม่รู้ว่ายังไงเลยเนี่ยเพิ่ง ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวอ่านคู่มือก่อน ตอนนี้เราก็ กางเต็นท์เสร็จแล้วครับ เอ้ยชงชามากินด้วยเหรออันนี้มันชาอูหลงปะเนี่ย
โค้ก
โค้กเหรอโค้กซีโร่เหรอ นี่มีฟองแปลกๆนะโค้กซีโร่เนี่ย
นี่เอาโลโก้ออกด้วยเดี๋ยวเขาแบบ
เดี๋ยวโดนฟ้องเดี๋ยวเข้า YouTube <laughs> เฮ้ย
บรรยากาศ
บรรยากาศเป็นไงครับตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะ เพราะว่า5 โมงแล้วไม่ใช่
5:30
5:30แล้วอากาศกำลังดีเลยครับตอนนี้ บรรยากาศดีครับมีลมอ่อนๆไม่รู้ว่าคืนนี้ลมจะแรงหรือเปล่า ถ้าลมแรงก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ
นะครับนู่นครับ พ่อหนุ่มS1000ของเราอาบน้ำมาแล้วครับ
ตามไปดูตามไปดู โอ้โหหน้าขาวมาเลยครับ <laughs> อาบน้ำหน้าขาวมาเลยโอ้โห บอกจะนอนแล้วเหรอ โอ้งอแงเหลือเกินคนเนี้ย จะสไลด์รถกลับมั่งอะไรมั่ง <laughs> ให้เมียมารับด้วยดู วันนี้ <laughs> เก็บบรรยากาศครับนี่ครับ พระอาทิตย์ตกดิน
ขนาด ยังไม่เข้ามาน้ำมันหนาวแล้วนะ
เอาแล้วพี่ไม่มีน้ำอุ่น
ไม่มี
มีปะ
ไม่รู้ว่าผมไม่เห็นในเปิดตรงไหน
สัตว์น้ำเย็นเลย <laughs> น่าจะมีนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ตอนนี้ก็ รอหมูกระทะนะครับรอหมูกระทะ
ยังพอสู้ได้อยู่ หนาวแต่ถ้าค่ำนี่
คืนนี้ว่ากัน นะ ลุยเต็มที่พรุ่งนี้ก็กราบครับเรามีภาระหน้าที่กันทุกคน
กี่โมงครับ ผมคิดว่า6 โมงแล้ว
นี่ครับ ชุดหมูกระทะเรา โอ้โหพร้อมใครนะครับไม่สะดวกเอา อาหารมารับประทานเองนะครับที่พักมีบริการนะครับหมูกระทะ รวมถึงข้าวกล่อง เราก็สั่งข้าวกล่องมาทานด้วยนะครับเผื่อหมูกระทะไม่อิ่มเพราะว่า สั่งชุดสองค่อนข้างจะลำบากนะครับ <laughs>
เดี๋ยวได้ครับ
เผื่อได้นะเผื่อได้นะเมื่อกี้พี่ก็บอกไม่กลัวจะไม่ได้ไง อ๋อโอเคโอเค อ่ะสวัสดีสวัสดีพร้อมกัน
เนาะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ <laughs> ทำเพื่ออะไร <laughs> เดี๋ยวกู
เปิดคลิปไปแล้วไม่ใช่เหรอ เปิดไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
สวัสดีอะไรเพื่อน
ก็วันนี้ครับเรา อยู่ที่ไหนนะ บ้าน
บ้าน
ไร่
ไร่
อคิณ
อาคิน
นะ ที่น้ำหนาวครับตอนนี้เวลากี่โมงครับ กี่โมงวะ
1 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง นะ ก็กำลัง กินข้าวเย็นกันครับก็
หมูกระทะ
หมูกระทะ ง่ายๆเพราะว่าที่นี่มีบริการ โอ้ชุดหนึ่งกี่บาทวะจำไม่ได้ละ
400
400เยอะมากนะ
เยอะ
สามผมว่าน่าสี่คนสบายเลยสี่คนยังเหลือ
ใช่
ขนาดว่าผมกินคนกินจุๆนะเห็นงี้ เหลือเพียบ แน่ๆวันนี้ เราสั่งข้าวกล่องมาอีกครับ
แล้วก็ กินข้าวกล่องไปแล้วด้วยด้วยความหิว
วันนี้ก็ตื่นกันตั้งแต่ ตี 3 ตื่นกี่โมงนี่ต้องตื่นก่อนตี 3ดิ
นอนตี 3ก็ออกก็เพื่อนบอกออกตี 3ออกบ้านตี 3
เอาบ้านตี 3ก็ต้องตื่นมาตี 2อ่ะ อาบน้ำเตรียมตัว
ตีสองอ่า ใช่
แล้วก็ขับรถออกมาเนาะประมาณ40โลอะจุดนัดพบนะ
ใช่ใช่40 โล
ก็ ตอนแรกเรากะว่าจะขี่กันมา2คันเนาะแล้วก็พี่โป๊ยจะไปรอที่ปักธงชัย
ครับ ใช่ครับ
จะสไลด์รถไป
พอดีสไลด์ไม่ขึ้น
แต่ว่า สไลด์ไม่ขึ้น <laughs> สรุปว่าสไลด์ไม่ขึ้นแล้วต้องเปลี่ยนแผนมาด้วย วันนี้ก็เลยโดนลากมา500โล S1000
อืม ไม่รู้
แต่เรา
ไม่รู้คนรถบอกกัน
ก็ขี่ part ละ 100เนาะ100 กิโลเราก็หยุดทีนึงนะครับก็พักเนาะ
อืมพลาดละ 100 โล
เพราะว่ารถสไตล์สปอร์ตนะครับมันค่อนข้างจะ เมื่อย
พรุ่งนี้จะเหลือ50โลพักทีแบบว่า
<laughs> แต่ค่อนข้างจะเมื่อยเนาะเลยเราก็ต้อง พักยาวหน่อยแต่ก็จริงๆก็ดีนะ
ไม่
100โลพัก
ปวดคอเรื้อรังอยู่แล้ว
กำลัง
จริงๆผมก็รู้สึกสบายด้วยขี่100โลพักเราก็ไม่เหนื่อย
อืม ไม่เครียดไม่เครียดไม่เหนื่อย
อ่า
แล้วก็อย่างเมื่อเช้าเนาะเราออกกันมา เจอที่ปั๊มสุดท้ายก็ออกมาตี 5ผมดูนาฬิกา
ตี 5ใช่ใช่
ตี 5พอดี โอ้เมื่อเช้าหนาวนะ
หนาวหนาว
หนาว
โอ้โคตรหนาวอ่ะ ผมดู อุณหภูมิที่ GPS อ่ะที่หน้าปัดของรถอ่ะ19
เท่าไหร่ 19
เก้าเจอลมปะทะเข้าไปอีก
อ๋อ
อืม
10วิ่งอยู่18 19 18 19ที่ดูอุณหภูมิโอ้โห
อืม
อย่างหนาวอ่ะ
โห ยิ่งเข้าช่วงไอ้ทับลานนี่ยิ่งหนาว
ตรงทับลานนี่เย็นแบบ
ใช่
แต่ก็ดีนะรู้สึกแบบ
จะได้
แม่ได้บรรยากาศมากขี่มา <laughs> สนุกสนุก ก็แล้วก็เราก็มาเส้น อุ้ยโอ้ยโอ้ย
เออมันกระเด็น
ไอตอน เช้าเนาะเราก็มาถึงที่ โคราช
ใช่ประมาณเก้าโมง
ประมาณ 9 โมง
เก้าโมงยังคุยกัน
จริงๆต้องมาถึงเร็วกว่านั้นเปล่าวะ
ใช่ใช่
แวะตามคอนเทนต์อยู่
9 โมงเนี่ย คุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยโหเวลาเหลือ9 โมงสบายเดี๋ยวไปกินข้าว แต่ว่ากลัวมันเร็วไปก็เลยทำคอนเทนต์
ก็เลยทำคอนเทนต์เลย
ใช่
เราก็ขับออกจากปั๊มนะครับเติมน้ำมันรอบสอง
ใช่ครับ
ขับออกจากปั๊มมาเอ๊ะ เพื่อนบอกเดี๋ยวกลับไปปั๊มแป๊บหนึ่ง
แบบ
บอกแว่นหาย
แว่นหาย
งานเข้าเลยไป
ลืม
ตามหากันโหยกว่าจะเจอ
ใส่ ใส่หมวกกันน็อกเสร็จลืมใส่แว่นเอาแว่นวางไว้หลังรถ
นี่ถ้าไม่กลับไปหาก็
เออ
เลยได้ไม่กลับไปช่วยหาที่
ถ้าเราไม่กลับไปช่วยหามันก็หาไม่เจอเชื่อปะล่ะ
จริงๆไม่ได้กลัวไม่ได้เสียดายแว่นนะแต่กลัวเมียด่า
เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นกันนะ
อืม
ไม่งั้นนะทริปนี้นะจบเลยนะ
นี่ก็แว่น
ไม่ใช่ทริปนี้เป็นทริปสุดท้ายเลยทริปหน้านี่
เรียบร้อย
นี่ก็แว่นหล่นไปก่อนเลย
โอ้นี่ก็แจกแว่นไป
อ๋อใช่ใช่ใช่นะนี่คอนเทนต์ก่อนคอนเทนต์ก่อน
นี่คอนเทนต์
เออ
ต้องเล่าคอนเทนต์พี่โป๊ยก่อน
ก่อนเลย
แว่นมันมีอันแบบ40 บาทกับอัน4,000
อ่า
เออ
บอกเมียว่าแว่นหายเมียบอกอัน4 บาทใช่ไหม
แล้วจริงๆมันคืออันไหนพี่
อัน4,000
โอ้โห
โอ้ยงานเข้าเลยอ่ะ
เออ
เออ ก็ใส่กระเป๋าเป้นะครับกระเป๋าเป้กระเป๋าแบบกระเป๋าเหมือนกระเป๋าโน้ตบุ๊กเนาะ
ก่อนโน้ตบุ๊ก
อืม
ใช่ป่ะ
ก่อนโน้ตบุ๊กใช่
แล้วลมมันคงตีอะซิปมันขยับ
อืม
พอบอกว่าบอกเงี้ยเมียบอกขี่เร็วใช่ไหม
ก็ ขี่ไม่เร็วแต่ลมมันแรง
มันแรงมันแรง
เออ
ขี่มาไม่เกิน120
ไม่เกินใช่อันนี้รับประกันได้ครับเพราะว่า 500X ตาม
โอ้ เออ
ไม่ได้ต่อว่าที่ของหล่นนะต่อว่าที่ขี่เร็ว
ไม่ทันเกินมานะ อืม
leader นำอยู่120ไม่เกิน
ใช่
แต่ว่ามันนะจังหวะด้วยลมแรงด้วยกระเป๋ามัน
ลมแรง
เรา สปอร์ตมันสไตล์หมอบด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
ลมมันก็อาจจะตีจนซิปมันเลื่อน ก็อันนี้เป็น อุทาบู
วกวก
<laughs> ก็นั่นแหละครับเอาไว้แต่เนาะเพื่อนๆเผื่อใคร สะพายเป้นะครับต้องระวังก็ แนะนำว่าหาไอ้เหมือนเป้หลังแข็งอ่ะที่เขาส่วนใหญ่เขาก็ใช้กันเนาะมันก็จะเป็น
ใช้อะไรล็อกซิปก็ได้ล็อก
ใช่มันจะล็อกดีกว่าของข้างในมันก็จะได้ไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ
ใช่ แนะนำอย่าเอาแว่นตาไว้ในเป้
<laughs> แล้วก็อย่าเอาแว่นตาวางไว้ที่ปี๊บด้วย <laughs> วางไว้ที่ปี๊บโอ้โหเดือดร้อนเลยเพื่อนหากัน
ไปดูกล้องหลังแล้วนะดูกล้อง
ให้ฟัก
ขี่วนหาสองรอบไม่เจอ
โอ้
พี่โป๊ยเดินไปเจอครับผม
ก็ดีนะ
อืม
ก็
เราจำได้ก็ไปไหนบ้างเราก็เดิน
เออ
ตามรอยเขา
เนี่ย อุ้ย แต่ก็ โชคดีที่มันไม่หายนะไม่งั้นก็ อาจ
โชคดีที่ไปหล่นตรงที่แบบไม่มีรถไปผ่านด้วย
จะ ขี่ไปก็นึกหน้าเมีย
ไม่น่ามีอะไร
ไปว่า กลับไปกูจะโดนอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย
คลิปนี้ อันนี้เมียกูจะเห็นไหมเห็น
ไม่น่าดูแล้ว
ไม่ได้
ไม่เคยติดตามกูหรอก
อ๋อโอเคโอเค
เออ
เรามากินข้าว
ไปกินข้าวเนาะร้าน
ร้าน
ลาบ
ป้า
ป้าสมพิษแต่เขาชื่อร้านลาบสมพิษจริงๆแล้วอ่ะ
เออ อืมอืม
แต่ว่าไม่รู้คนไหนเหมือนกันนะไปมีหลายป้ามากนะอยู่ในร้านนะแต่ว่าเพื่อน
โอ้อยู่กันทั้งครอบครัวเลย
อืม
แนะนำมานะครับเพื่อนเคยอยู่โคราชเขาก็แนะนำว่าให้ไปลอง
อร่อยครับ
ก็อร่อยนะ
คนแน่นคนแน่นร้านเลย
โดยเฉพาะก้อยกับ
ลิ้น
ลิ้นย่างนะ
อืม
ลิ้นนี่แบบ ละมุนเนี่ย
ใช่
ไม่มีเหนียวเลยอ่ะ ใช้ส่วนที่ดีที่สุดของลิ้นน่ะก็คือโคนลิ้นเนี่ยก็
อืม
เอามาย่างให้เรากินอ่ะโอ้โหเท่
รู้เลยเหรอโคนลิ้น
ดูออกเลยเป็นโคนลิ้น
อืม
อร่อยมาก พูดแล้วก็ นะครับใครผ่านไปโคราชก็ไปลองแวะ ทานดูนะครับที่ลา
ป้า ป้าสมพิษ
บสมพิษ
เออลาบ
ชื่อลาบสมพิษที่ร้านอ่ะ
วันนี้ไม่รู้มึงก็ตะโกนเรียกป้าสมพิษจ้าคนไหนเนี่ยแกหันมาแต่ว่าไม่
คนไหนนะ ลืมแต่ว่ามีอย่างหนึ่งครับที่เราพลาดก็คือว่า ร้านเขาเป็นร้านลาบนะ
ไม่สั่งลาบ
แต่ไม่สั่งลาบ คนมองไปโต๊ะอื่นเขาสั่งลาบเต็มเลย
ไอตอน ที่บอกไปกินเนี่ยไปกินลาบไปถึงไม่มีใครสั่ง
เออ
ไม่มี
ลาบ
ไม่สั่งลาบ
ใครสั่งลาบเลย เลยไม่ได้กินลาบเลย
ไอเสือร้องไห้อยู่นั่นน่ะ
ป้าแกก็มองเคืองๆมาแบบว่ามึงไม่ให้เกียรติกูเลยมึงมา
มา
แล้วแต่มึงไม่สั่งลาบกูเลยเออ
มามึงไม่สั่งลาบแล้วป้าก็ไม่บอกอะว่าอะไรแนะนำเนาะ
เออ ป้าก็จะยัดเยียดเอาลาบให้ก็ไม่ได้
<laughs> ดังนั้นเราก็ตั้งใจว่าจะออกมาหาร้านกาแฟกิน
ใช่ครับ
ตอนแรกวางแผนเลยว่าจะไปดริฟกาแฟกัน
อืม
<laughs> ระหว่างทางคิดไปคิดมาโอ้โหเปลี่ยนแผนดีกว่านะ
อืม
น่าจะร้อนเนี่ยเราก็ไปหาร้านกาแฟ ขี่มา100 กิโล
ใช่ใช่
นั่นแหละเจอที่100 กิโล
เจอที่100 กิโล
<laughs> เจอที่ปั๊ม โอ้โหระหว่างทางไม่มีเลยมันพาGPS พาเราไปเส้นทางหลวงชนบทนะครับก็จะเป็นแบบ
ที่
ทางชนบทเลยอ่ะ
ใช่ พี่โป้ยถามตั้งแต่ออกจากโคราชแล้วเดี๋ยวเราแวะร้านกาแฟใช่ไหม ครับใช่ครับเดี๋ยวผมพาแวะนู่นเรียบร้อย100 โล
100 โล100 โลถึงได้แวะ
เต้ได้กินกาแฟผมได้ซื้อยาทาครีมทาแก้ปวดแทน ไอ้ปั๊มนั้นก็โชคดีร้านกาแฟกับร้านขายยาติดกัน
เออร้านมันอยู่ตรงนั้นพอดี
ร้านขายยาไม่อยู่ข้างร้านกาแฟพอดีเลยโอ้โห เลยจัดแพ็กเกจมาเลยนะยานวดพร้อมยาคลายกล้ามเนื้อ
อืม
<laughs> เออ ก็ฮาดีครับ
ขี่ตามหลังแกไปแกเห็นแกทำคอเงี้ยไอเราก็นึกว่าก็ไม่รู้ว่าแกไม่พอใจคันหน้าหรืออะไรแล้วมั้ง
ฟังเพลงล็อกอยู่
ฟังเพลงร็อกอยู่
<laughs>
หนุกดีหนุกดีก็หลังจากนั้นก็ เหลืออีกร้อยประมาณ150 โล
โชคดีได้ถนนดีไปหน่อย
150 โลเราก็ขี่มาชุมแพ มาชุมแพมาขึ้นทางชุมแพ แล้วก็เข้ารูท12มาขึ้นมาที่พักนี่นะครับ ก็ตรงที่พักมีทางดินนิดหน่อย
อืม
มาได้รถอะไรก็มาได้
ใช่
ขนาด S1000 ยังมาได้เลยรถอะไรก็มาได้แล้ว
มาได้ ใช่
ยายกูกลับไม่ได้นะ <laughs> มาก็ต้องมา
แต่ไม่รู้จะกลับได้หรือเปล่า
ขากลับขึ้นเนินด้วยนะ
เนินชันเหลือเกินนะ
อืม
แต่ก็ไม่มีอะไรครับแต่ถ้าฝนตกก็คงจะลำบากนะ ก็ตอนนี้ขอ enjoy กับการกินหมูทะต่อแล้วเดี๋ยว เช้านะครับบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวจะ เก็บบรรยากาศมา
ตื่น ตื่นหรือเปล่า
<laughs> จะตื่นหรือเปล่า เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะต้องเดินทางกลับ แต่ก็ วางแผนไว้ว่าจะขี่ไปที่ เขาค้อ
อืม
นะครับ ไปทางเส้น หมายเลข 12 นะครับ ที่หลายๆคนนะครับ สายมอเตอร์ไซค์ biker ก็ต้องมาขี่เส้นนี้กันนะครับ ก็จะพา S1000 เขาไป สักหน่อยนะครับสาพามาตั้ง500 โลยังไม่ได้สัมผัสโค้งสวยๆกับเขาสักทีนะ
ลองโค้งเหรอ พรุ่งนี้บอกได้เลยว่าข่าวเช็ดพื้น
เนี่ย เข่าเช็ดพื้นเลยใช่ไหม
จริงๆแล้วต้องการแบบถนน
หูแนบพื้น
จริงๆไม่ต้องการอะไรแล้วต้องการถนนตรงๆแล้วก็เรียบๆ
<laughs> ค่อนข้างจะเข็ดนะครับ <laughs> เมื่อเย็นมาถึงรีบอาบน้ำก่อนเลย แล้วก็อะไรคงจะ search หารถสไลด์อยู่อะ <laughs> โอเค
เออ
อืม
ยังไงเดี๋ยว ติดตามครับ เจอกันพรุ่งนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 6 นาฬิกา 6 โมงเช้านะครับ
เช้า
ตื่นมาก็นี่ครับ
กินเบียร์
อาหารมื้อแรก เอ้ย <laughs> เบียร์หมดแล้วดิ
อ๋อโอเค
เชื่อเปล่า ว่าเมื่อคืนอะ
อ่า
นะผมเก็บไปฝันนะครับ ฝันว่า กำลังจะนอนเลย คุณเปิดปี๊บมาแล้วข้างในมีเบียร์อีก2 ขวด <laughs> บอกยังไม่นอน <laughs> ฝัน โอ้ย ตลกอะ
แล้วความรู้สึกในฝันคือมึงดีใจ ความรู้สึก ความรู้สึกของมึงตอนนั้นเป็นอะไรไง
จริงๆก็ไม่ดีใจนะ แต่ก็บอกอ่ะกูมาดิ <laughs> หาอย่างเลย เช้านี้นะครับ เตรียมกาแฟก่อน ยังไม่สว่างเลยนะครับ 6 โมง เห็นหมอกๆนะ ไม่รู้ว่าหมอกหรือ PM ไม่เห็นอะไรเลยมั้งเนี่ยในกล้อง เดี๋ยวสว่างแล้ว ให้ดูอีกที เอา ยังไงอะ มีครีมาด้วยนะ นี่มีสูตรการชงไหมครับ
จะเล่นอะไรเล่นมุก
<laughs>
มันเป็นเนี่ย
เอา อะไรเนี่ย
ไม่ได้ กินนะ
ปิดฝาเลย นี่ปิดฝาเดี๋ยวได้กินแน่นอน เช้าแล้วครับผม ตอนนี้เราอยู่ไหนครับตอนนี้
สะพานห้วยตองครับ
อ๋อ สุดยอดเลยอ่ะ ข้างล่างมีรถไฟปะ
ไม่มี
แบบในหนัง
บอกอยู่ว่าห้วยตองมึงจะมาหารถไฟอะไร
แบบในหนังไงที่มันต้องแบบ ถ้ารถไฟก็เอ้ยแต่รถไฟต้องวิ่งข้างบนดีวะ <laughs> ถ้าในหนัง ก็เราขี่ ลงมาจากน้ำหนาวแล้วนะครับ มาถึงสะพานห้วยตอง จุดเช็คอินของ biker เลยนะตรงเนี้ย ก็หลายๆคนทำมาเช็คอินตรงนี้ เยอะเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาได้ครับ ผ่านห้วยตอง